สวัสดีครับ กับผม นาย KruNopporn ดาวกระจ่าง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพลศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ขอนำเสนอแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยโมเดลการบริหารการจัดการเรียนการสอน L-pad on demand อย่างที่ทราบกันดีว่า โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แต่ก็ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาภาวะเด็กเครียด ไม่สะดวกในการเรียนในคาบเรียน เป็นต้น ทางโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จึงได้จัดการเรียนในรูปแบบออนไลน์ on demand และ on hand ซึ่งรายวิชาสุขศึกษาที่ผมได้รับผิดชอบนั้น มีรูปแบบในการจัดการเรียนรู้แบบ on demand ผมจึงสร้างนวัตกรรมในการบริหารการจัดการรายวิชา L-pad on demand เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ตัว L ย่อมาจาก Learning หมายถึงครูศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียน ที่จะทำการจัดการเรียนรู้ เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ตัว P ย่อมาจาก Planning หมายถึงการวางแผนร่วมกันระหว่างฝ่ายบริหารวิชาการ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา เพื่อกำหนดบทเรียนลงใน SKN ออนไลน์ หลังจากนั้นครูผู้สอนวางแผนลำดับความยากง่ายของเนื้อหา และครอบคลุมกับระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละสัปดาห์ ตัว A ย่อมาจาก Action เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ใน SKN ออนไลน์ ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา นักเรียนสามารถเข้าสู่ปฏิทินกิจกรรม หรือการเข้าบทเรียนได้ตลอดเวลาจากแพลตฟอร์มนี้ รวมไปถึงนักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารกับครูผู้สอนในแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งเป็นช่องทางที่นักเรียนสามารถติดต่อได้ง่ายและสะดวกสำหรับทุกคน ในเนื้อหาบทเรียน ครูได้มีการนำเอาความรู้ที่ได้ทำการศึกษาอบรมเพิ่มเติมจากขั้น L มาออกแบบบทเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้คือตัวอย่างบทเรียนนะครับ
ที่ตามเกณฑ์อายุ หลังจากที่ครูแสดงตัวอย่างไปให้ดูแล้วนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม โดยการนำค่าน้ำหนักส่วนสูงของตนเอง มาวิเคราะห์และเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน โดยใช้กราฟจากหนังสือเรียน หรือทางเว็บไซต์ของกรมอนามัยนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์และเปรียบเทียบการเจริญเติบโตไปแล้วนะครับ ภาวะที่พึงระวังนะครับ ได้แก่อ้วน น้ำหนักเกิน เริ่มอ้วนท้วมนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้นะครับ และโรคอื่นๆตามมา ภาวะที่พึงระวังอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือผอมเตี้ยนะครับ อาจจะเกิดภาวะเด็กเตี้ยหรือภาวะการขาดการเจริญเติบโตช้ากว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหาแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อพัฒนา
ส่วนการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ วัดจากชิ้นงานที่นักเรียนได้ทำการเรียนจากเนื้อหา โดยนักเรียนเป็นผู้คิดและลงมือทำด้วยตนเอง ตัว D ย่อมาจาก Development เป็นการปรับปรุงพัฒนา โดยการนำผลการประเมินผลการจัดการเรียนการสอน และข้อเสนอแนะจากนักเรียน มาเป็นแนวทางในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ครั้งต่อไป จะเห็นว่าการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องพัฒนาการทางเพศในวัยรุ่นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พบว่าผลการเรียนหลังการจัดการเรียนรู้สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 และมีความพึงพอใจของนักเรียนที่อยู่ในระดับมาก และในผลสะท้อนความรู้สึกของนักเรียน โดยส่วนใหญ่นักเรียนรู้สึกมีความพึงพอใจ และมีความสุขในการเรียนจากโมเดลนี้
ครับ ผมเด็กชายปัสกรน้อยอุดม ชั้นม.1/6 เรียนสุขศึกษากับKruNopporn ก็รู้สึกประทับใจที่KruNoppornเอาใจใส่นักเรียนดีนะครับ และตอนที่ผมเปิดดูเนื้อหาส่งงานมาได้ครูก็แนะนำและติดตามงานของผมนะครับ จนผมสามารถทำได้นะครับผม ซึ่งก็รู้สึกว่าเหมือนครูมาสอนจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เด็กชายพีรณัฐไพตาสุคน ชั้นม.1/4เลขที่15นะครับ ในวันนี้นะครับก็อยากที่ครูถามมานะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรนะครับก็สบายดีนะครับ แล้วก็การเรียนการสอนนะผมเทอม2ที่เป็นยังไงก็สามารถเป็น SKN ออนไลน์หรือGoogle Classroom ก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีข้อติเพิ่มเติมนะครับผมนะครับก็สวัสดีครับ
วิชาของครูที่หนูได้เรียนไปเนี่ยค่ะ สอนให้หนูได้หลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นเรื่องการป้องกันตัวการล่วงละเมิดทางเพศเรื่องยาเสพติดแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ก็ครูสอนดีมากๆเลยนะคะขอให้ครูสอนแบบนี้ต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ ขอให้ผ่านจากโควิดนี้ไปได้นะคะ
วิชาสุขศึกษาค่ะคุณครู ไม่ได้สั่งงานเยอะมากค่ะ แล้วก็ความยาวของคลิปวิดีโอที่คุณครูแปะไว้ใน SAN ออนไลน์ค่ะ ก็ไม่ได้ยาวมากค่ะทำให้เน้นเนื้อหาสำคัญ แล้วก็เข้าใจเนื้อหามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีบางครั้งที่ครูก็จะแปะไฟล์ไว้ให้อะค่ะ เป็นไฟล์เกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆนะคะ ก็
ดังที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นว่าการนำเอาโมเดล L-pad on-demand มาใช้ในการบริหารการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ทั้งในด้านของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความพึงพอใจของนักเรียน กระผม นายนพพร ดาวกระจ่าง ขอจบการนำเสนอ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ